สวัสดีวันหยุดครับทุกคน ตื่นสายเลยวันนี้พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ เรามาทำกับข้าว มาดูกันว่าวันนี้มีเมนูอะไร ว้าว มาครับ มาครับ มากินแกงไก่กับผมครับ แกงไก่ใส่มันฝรั่งนะครับ ใส่ปลาร้าหอมๆ นะครับ มาครับ มาครับ มาทานด้วยกันนะครับ มาส่งกำลังใจครับ มาเติมพลังกันก่อนเนาะ กินข้าวกินปลากันด้วยนะครับ อย่านอนกันมากนะ กินข้าวกินปลากันบ้างนะครับ บอกตัวเองด้วยนะครับ กินข้าวกินปลาแล้วก็นอนพักผ่อนเนาะ วันหยุด วันหยุด วันพักผ่อนของเรา พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ไปสู้งานกันต่อใช่ไหมครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับ มาครับ มาครับ มาทานด้วยกันครับ มาเติมพลัง มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ มีอะไรก็นำมาแบ่งปันกันนะครับ มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ ขอกราบเรียนเชิญทุกๆ ท่านเลยนะครับ ช่วยๆ กันนะครับ สามัคคีคือพลังครับ สวัสดีครับ